จะได้เห็นวิวข้างหลังงามๆ ดูชามก๋วยเตี๋ยวยายปา สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับยายปานะคะ ใครที่เข้ามาในห้องยายปาแล้ว สวัสดีค่ะ จะเชิญทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ดู ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ ชอบ ชอบส่วนตัว <laughs> คนไหนไม่ชอบเส้นหมี่ สั่งเส้นเล็กเส้นใหญ่ได้นะคะ ลูกสาวทำค่ะ มาค่ะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ กินให้อร่อยอร่อยเลย อืม อืม ขออนุญาตพูดอีสานนะคะ คือเผ็ดแท้ <laughs> ว่ามันบ่เผ็ดคักปานนี้ อืม อื้อหือ อืม ดูค่ะทุกคน เผ็ด เผ็ดมาก แดด ข้างหลังจะเป็นสวนนะคะ สวน สวนหลังบ้านยายปาเอง แดดมากเลยค่ะทุกคน แดด ช่วงกลางวันอ่ะ แดดมาก ลงไม่ได้ ออกมาข้างนอกไม่ได้เลย อยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่ในบ้านจ้า ช่วงกลางวัน <laughs> ตอนนี้น้องแชมป์ลง ตอนนี้น้องแชมป์ไปหาแม่อยู่หน้าร้าน <laughs> บางคนก็สิถามว่า น้องแชมป์ไปไส หลานเจ้าไปไสยายปา ลงไปหาแม่เขาอยู่ อยู่หน้าร้านจ้า ช่วงนี้กำลังสิปิดร้านแล้ว จักโมงแล้ว บ่ายสองบ่ายสามแล้วค่ะ ใกล้ ใกล้สิปิดร้านแล้ว เริ่ม เริ่มเงียบแล้ว คนบ่ค่อยมีแล้ว อืม อร่อย <laughs> บ่แม่นญ้องลูกสาวเด้จ้า ร้านอื่นก็เคย ร้านอื่นยายปาก็เคยไปกินมาหมด แต่ร้านของลูกสาวนี่แซ่บ ผู้ใดบ่ทันได้กิน อย่า อย่าฟ้าวเชื่อเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ลองมากินฝีมือลูกสาวนี่ อย่าฟ้าวเชื่อยายปาเด้อ มากินเบิ่ง จั่ง จั่งจะรู้ อยู่ไสว่าติ ตั้งอยู่หม้องใดว่าติ เดี๋ยวสิบอก ตั้งอยู่ถนนเส้นไปศรีบุญเรืองเด้อจ้าเด้อ ถ้ามาจาก ถ้ามาจากอุดร มันก็สิเป็นถนนเส้นไปเมืองเลย แต่ทาง ทางยายปาอยู่นี่ มันสิเป็น มัน มันสิเลี้ยวซ้ายหน้าปั๊มน้ำมันใหญ่แม่นบ่ มันสิมีไฟแดง ตรงหน้าปั๊มน้ำมันใหญ่เขาสิเขียนไว้ว่า ทางไปศรีบุญเรือง ทางลัดไปศรีบุญเรือง คือบ่ บ่ต้องเข้าใน ในตัวจังหวัดหนองบัว ทางลัดไปศรีบุญเรืองเป็นทางเลี่ยงเมืองน่ะจ้ะ มาเลย เลี้ยวลงมา จากถนนใหญ่ จากถนนใหญ่ ถนนหลักสี่เลนนั่น เข้ามาประมาณเจ็ดกิโล ประมาณเจ็ดกิโลก็สิมาเห็นร้านอาหารน้องแชมป์ เลยถูกดีมา เลยถูกดีมา ไม่ถึงเมตรอะ จะว่าติดก็ไม่ใช่ ไม่ถึงเมตรอะ ติดกับถนน ติดกับร้านถูกดี อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เข้ามาเถอะ ลงมาทางนี้ จะเห็นหมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านยายปานี่แหละ <laughs> บ้านฝั่งแดง ตำบลฝั่งแดง อำเภอนากลาง มาเลยค่ะ มาเลย แต่ถ้าอยู่ถนนใหญ่เนี่ย ถ้ามาจากทาง มาจากอุดรมันจะเป็นถนนเส้นไปจังหวัดเลย แต่ถ้ามาจังหวัดเลยมันก็จะเป็นดูป้ายไปจังหวัดอุดร แต่มันไป ไปจังหวัดหนองบัว แต่มันยังไม่ถึงหนองบัว มัน มันจะมีป้ายบอกว่า อ่า มัน มันจะมีไฟแดงตรงปั๊มปตท.ใหญ่ มันจะบอกว่าทางเลี้ยวไปศรีบุญเรือง เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็มาลองชิมดูก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้องแชมป์ ร้านอาหารน้องแชมเปี้ยนค่ะ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆอันนี้คือหมู <laughs> เนื้อหมู เนื้อหมูนิ่มมากทุกคน เนื้อหมูนิ่มมาก ชิ้นใหญ่ๆนี่ไม่เหนียว นิ่มมาก นิ่ม เข้ามา ถ้าเข้ามาเส้นนี้มันจะติดถนนใหญ่เลยนะทุกคนนะ เข้ามาเลยจ้า ร้านอาหารน้องแชมเปี้ยนมันจะเลยสะพาน มันจะมีสะพานข้ามพะเนียงนะ ก่อนจะถึงหมู่บ้าน มันมันจะมีสะพาน มันมันสิมีสะพานนั่นแหมพี่น้อง สะพานข้ามพะเนียงนั่นแหม ก่อนก่อนสิถึงหมู่บ้าน มันสิมีสะพาน สะพานข้ามพะเนียง บ้านหมู่ข้อยเอิ้นพะเนียง หาอยู่หากินหาปลานี่แหล้วน้ำพะเนียงหมดปีหมดชาติบ่หมด แซ่บจ้าแซ่บมากินนำกัน เอาซดลูกชิ้นก่อน <laughs> อืมแซ่บ <laughs> สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้จ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า